มาครับคู่นี้ครับ track A จะเป็น 702 ครับ
702ครับกอล์ฟนนทบุรีครับ
03 ครับ
เป็นตั้มคัสซิ่งเอแอนด์ป๊อปคลอง7ครับวันนี้เป็น
หมดไหมหมดไหมหมด
2500ไม่จำกัดเทอร์โบครับ run ที่2ครับ
เอาครับเดี๋ยวเรามาดูครับ track A ครับ ก๊อฟนนทบุรีครับส่วนด้าน track B ครับตั้มคัสซิ่งเอแอนด์ป๊อปคลอง7ครับ
11.62 11.62 track B ชนะครับ